กราบสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่ดวงความรักประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับแหมอาจจะเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การทำนายทายทักนะครับ เป็นไกด์รายชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ ใครที่ อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความรักครับ วันนี้อาจารย์โจครับ ผมโจณภัทรหรืออาจารย์โจณภัทรนะครับ หมอดูเน็ตไอดอลนะครับ จะหาคำตอบนะครับจากไกด์ชีวิตความรักให้กับทุกท่านครับ เพียงทุกท่านนะครับ ไลค์และแชร์นะครับไลค์และแชร์นะครับ ใครที่อยากจะสอบถามความรักแบบเฉพาะบุคคลนะครับ ก็ ไลค์และแชร์แล้วก็ส่งคำถามเข้ามาครับ ทางข้อความ การไลค์นะครับ แล้วก็ต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่ รายการดวงความรักครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่สี่ ประจำเดือนมกราคมครับ หลายคน เริ่มนะฮะ เริ่มมีปัญหาครับ หลายคนกำลัง เจอความรักใหม่ๆกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครับ กับคนใหม่ๆในปี หกสิบ ปีรากาไฟครับ และคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงกันครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นการเสริมดวงนะครับ หรือการแก้เคล็ดอะไรต่างๆ ติดตามได้นะครับ ติดตามได้แบบ อินไซต์ เจาะลึกครับ กับผมอาจารย์โจณภัทรนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพยากรณ์ดวงความรักนะครับ โดยใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีนะครับ แต่เป็นไพ่ยิปซี ยี่สิบเอ็ด ใบครับ กี่ใบเอ่ย ยี่สิบหรือเปล่า ยี่สิบเอ็ด ใบครับ เป็นไพ่เมเจอร์นะครับ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ จริงๆมันเป็น ยี่สิบสอง ใบครับ มันขาดไปใบหนึ่งนะครับ ไพ่ชุดนี้ก็ติดตัวผมตลอดครับ เวลาเดินทางนะครับ เวลาไว้ดูดวงนอกสถานที่นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าไพ่ครบหรือเปล่านะครับ อาจารย์โจจะไพ่อาจจะใช้นะครับ ไพ่ เป็นไพ่ชุดใหญ่ครับ ยี่สิบสอง ใบเราเจอแล้วนะครับ ครบแล้วนะครับ ไพ่ ยี่สิบสอง ใบนี้นะครับ จะทำนายดวงความรักของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันครับ ประจำเดือนมกราคม เรามาเริ่มต้นครับ คนที่เกิด วันอาทิตย์ครับ ชาววันอาทิตย์อยู่ไหมครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การทำนายดวงครับ ใครมีคำถามแบบเจาะลึกเจาะ แบบส่วนตัวนะครับ ก็ส่งข้อความเข้ามาครับ หรือใครอยากจะจองคิวดูดวงครับ ก็ inbox เข้ามาครับ ค่าครูโปรโมชั่นครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ดูดวงกับหมอดูเน็ตไอดอลครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทครับ คุ้มนะฮะ แล้วก็มีวิธีการแก้ดวงให้ทุกอย่างครับ เสริมดวงเสริมเรื่องความรักชีวิตรัก happy ดีแน่นอนครับ จะถามเรื่องความรักที่ดีแน่นอนคุณต้องดูก็เรียกว่าดู ดูอาจารย์ดูโค้ชนะฮะบางคนเนี่ยโค้ชบางคนให้คำตอบที่ดีมากครับแต่โสดนะฮะผิดหวังในในเรื่องความรักนะครับเราก็ต้องดูเขาด้วยว่าชีวิตรักเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนผมเองทุกคนก็ติดตามได้ครับ ลงโปรโมทประจำครับผมมีครอบครัวแล้วนะครับแต่งงานแล้วนะครับ เอาละฮะเรามาเริ่มต้น ดวง คนที่เกิดวันอาทิตย์ครับ เราจะเริ่มต้นกันด้วยคนโสดครับ คนโสดนะครับ เดือนนี้ความรักจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเรามาดูกันนะครับ คุณได้ไพ่ The Tower นะครับและได้ไพ่ The Sun นะครับ นี่เลยครับแล้วก็คุณได้ไพ่ The Empress ครับ และคุณก็ได้ไพ่ The World ครับ ความสัมพันธ์นะครับของคนโสดวันอาทิตย์ครับมีเกณฑ์ที่จะเจอความรักดีๆเข้ามาครับ มีเกณฑ์ที่จะเจอความรักดีๆเข้ามาครับ เนื่องจากคุณได้ไพ่ที่เป็นเพศตรงข้ามนะครับหรือเป็นคู่ของคุณเนี่ยได้ไพ่นี่ครับไม่ใช่ครับ ได้ไพ่ The Sun นะครับนั่นหมายความว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคนที่คนโสดวันอาทิตย์นะครับเป็นคนที่ดีนะครับมีเสน่ห์น่ารักช่างน่าหลงไหลนะครับเรียกว่าหน้าตาดีเลยทีเดียวครับทำให้คนวันอาทิตย์นะครับ ทำให้คนวันอาทิตย์นะครับ เกิดความหลงไหลนะครับเห็นแล้วปิ๊งปังกันเลยนะครับคนโสดวันอาทิตย์ครับ ไพ่ยังบอกอีกว่าถ้าเกิดคุณเองเนี่ยรักษาในเรื่องของอารมณ์ตัวเองนะครับ ชาวอาทิตย์เป็นคนที่เกิดรักษาอารมณ์ตัวเองไม่เครียดง่ายไม่โกรธง่ายนะครับไม่ขี้เวียงขี้เหวี่ยงนะครับความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนานะครับถึงขั้นตกลงปรงใจกันนะครับและคบหากันในที่สุดนะครับด้วยอิทธิพลของไพ่ The Emperor และ The World ครับมีโอกาสที่จะสละโสดนะครับคุณจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับนี่คือดวงความรักคนโสด ต่อไปครับเป็นคนที่แต่งงานหรือเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคนวันอาทิตย์นะครับ เรามาดูซิว่าความสัมพันธ์ของท่านในเดือนนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ผมจะเสี่ยงไพ่มาสี่ใบครับ อันนี้เป็นดูดวงความรักนะครับ ใช้ไพ่เมเจอร์นะครับ อาจารย์โจนะครับอันนี้ได้สูตรมาจาก ครูบาอาจารย์นะครับ คนวันอาทิตย์ครับคุณได้ไพ่นี่เลยครับ Wheel of Fortune ครับ และคุณได้ไพ่ The Hanged Man ครับและได้ไพ่ The Chariot รวมถึงคุณได้ไพ่ The Strength ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าตัวคุณนะครับตัวคุณ กำลัง กำลังจะเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสภาวะอารมณ์สัปดาห์นี้ชาววันอาทิตย์คนที่มีคู่อยู่แล้วอารมณ์ดีครับแต่ดูเหมือนคู่ของท่านนะครับคนวันอาทิตย์ค่อนข้างที่จะเครียดกังวลเจ้าอารมณ์นะครับคิดเยอะถ้าคนวันอาทิตย์นะครับ เข้าอกเข้าใจนะครับแล้วเข้าอ่าเข้าไปแก้ไข นะครับพูดคุยกัน ทำความเข้าใจนะครับ ความสัมพันธ์ของท่านอาจจะกลับมาดีครับ นี่นี่คือดวงความสัมพันธ์ของท่านครับคุณได้ไพ่เดอะ Chariot นะครับนั่นหมายความว่าช่วงแรกนะครับของคนวันอาทิตย์เนี่ยความสัมพันธ์ดูไม่ค่อยหวานนะครับต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยดูแลกันนะครับ และประมาณปลายเดือนครับมีเกณฑ์ที่จะเกิดปากเสียงกันด้วยครับไม่ค่อยสวีทหวานไม่ค่อยอ่าเข้าอกเข้าใจกันที่ควรครับเนื่องจากคู่ของคนที่วันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างเครียดในเดือนนี้ครับเพราะฉะนั้นครับดวงคนมีคู่วันอาทิตย์ครับมีเกณฑ์เหลือเกินที่จะเกิดปากเสียงเกิดการทะเลาะนะครับถามว่ารุนแรงและเลิกไหมก็ต้องตอบว่าไม่มีครับยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับถามว่ามันมีโอกาสไหมที่จะเกิดการนอกอกนอกใจนะครับไพ่ใบนี้ก็ทั้งสี่ใบนะครับก็บอกว่ายังไม่มีนะครับมันจะเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์การใช้อารมณ์การ ถกเถียงซึ่งกันและกันนะครับ ทำอะไรมันก็ไม่ค่อยถูกใจนี่คือดวงคนมีคู่ วันอาทิตย์นะครับ ต่อไปครับเป็นคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ เช้าวันจันทร์ เรามาเริ่มต้นครับใครโสดบ้าง ใครโสดของหัวใจนิดนึงครับ มีใครโสดบ้างครับ วันจันทร์อยู่ไหมเอ่ย วันอื่นก็ดูเอาไว้ได้นะครับเผื่ออ่าคนที่ท่านชอบอาจจะเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์ท่านก็ดูเอาไว้ก่อนเลยครับเผื่อมันสอดคล้องกันมันตรงกันนะครับ มีอยู่ สองสาม ดวงนะครับนอกนั้นจะกลายเป็นคนที่มีคู่ใช่ไหมฮะหรือบางคนกดหัวใจแต่มีมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วหรือเปล่านะครับเรามาดูกันครับคนที่โสดวันจันทร์นะครับ นี่คือไพ่ที่เป็นตัวแทนท่านครับ The Emperor ครับและนี่คือไพ่ที่เป็น เรียกว่าคนที่ท่านกำลังชอบครับ หรือกำลังเข้ามาในชีวิตนะครับ และ ความสัมพันธ์ของท่านนะครับมันเป็น The World นะครับรวมถึงใบสุดท้ายเป็น The Star ครับ วันจันทร์มีข่าวดีครับคนที่โสดชาววันจันทร์คุณเองจะได้เจอคนที่ ถือว่าดีเลยครับ เป็นคนดีอาจจะไม่โรแมนติกนะครับอาจจะไม่โรแมนติก อาจจะไม่โรแมนติก นะครับ แต่เป็นคนที่ดีดูแลเข้าอกเข้าใจกัน อาจจะหวานน้อยหน่อยนะครับ อาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยไม่ค่อยจา แต่โดยรวมแล้วครับ ถ้าเกิดชาววันจันทร์เนี่ยตัดสินใจนะครับ คบหาดูใจกันนะครับ นี่เลยพวกความสัมพันธ์ของท่านเนี่ยจะสวีทหวาน หวานชื่นกันเลยครับ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันนะครับ และไพ่ใบนี้หมายถึงว่าชาววันจันทร์เนี่ยจะมีความสุขนะฮะ คนโสดจะมีความสุขในเดือนมกราคมนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยครับ แหม ผมก็เกิดวันจันทร์นะครับ แต่ดีผมไม่ได้โสดนะฮะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูครับ ว่าคนมีคู่แบบผมเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นแบบไหนอย่างไรในเดือนมกราคมนี้นะครับ ชาววันจันทร์คนมีคู่คนที่แต่งงานแล้ว มาดูกันเลยนะครับว่าความสัมพันธ์ของท่านจะเป็นแบบไหนครับ นี่เลยครับ The Lover ครับ นี่นี่คือตัวแทนท่านนะฮะ เป็นคนที่แบบว่าช่างเอาอกเอาใจเนี่ยนี่คือคนวันจันทร์นะครับ คู่ของท่านก็ถือว่าดีนะ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ เป็นคนที่มีอารมณ์ที่ดี นี่ครับ และความสัมพันธ์ของท่านเป็นแบบไหนล่ะ นี่เลยเป็นชาริออตนะครับ คือ ความหมายของความสัมพันธ์นะครับ หมายถึงว่าอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันนะครับ ต่างคนก็ต่างอยู่คนละทิศคนละทางนะครับ ไม่ค่อยจะโรแมนติกเลยนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวผมต้องไปดูเจี๊ยบก่อนว่าเดือนนี้เขาอารมณ์ดีไหมนะ <laughs> เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่วันจันทร์เนี่ยดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ อาจจะมีปากเสียงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวยิ่งได้ได้ไพ่ The Strength ครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราได้แบบว่า เข้าอกเข้าใจนะครับ ผ่อนนิดเบาหน่อยนะครับ รู้จักยอมซึ่งและกันเนี่ย ความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันจันทร์มันจะดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเนี่ยต่างคนต่างใช้อารมณ์กันนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะ ทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดทั้งเดือนมกราคมนี้ครับ ปัญหาอื่นๆอย่างเช่น มือที่สามการนอกใจไม่เกิดขึ้นครับ ไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลยนะครับ มีแค่เรื่องของความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยที่จะ ดูแลกันนะครับ เหมือนกับว่ามันไม่ค่อยสวีทหวานกันตั้งตั้งแต่ตอนต้นๆเท่านั้นเองครับและนี่คือดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ ต่อไปครับเป็นดวงความรักคนที่เกิดวันอังคารนะครับ อะไรเอ่ยมีอะไรเกิดขึ้นหน้าโกรธลอยมาเลยนะฮะใจเย็นๆนะครับ ดวงทุก ดวงของทุกคนเนี่ยดีขึ้นได้ครับมันอยู่ที่เราจะวางตัวแบบไหนปฏิบัติตัวแบบไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูข้อความกันนิดนึงนะครับ คุณบุงาทักทายนะครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีครับคุณบุญฤทธิ์บอกว่าเกิดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีละกาอยากถามเรื่องงานตรงกับดวงไหมนะครับอ่ะมาดูให้นะครับ ชุบ ยังไม่ตรงนะครับงานเองเนี่ยจะต้องแบบว่าเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงครับ ยังไม่ตรงกับดวงนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณข้าวหอมสวัสดีคุณอ่าโอ้โห อะไรไม่รู้ว่าชื่ออ่านยากมากเลยนะพัสสอนหรือเปล่าทรานสปอร์ตนะครับชื่ออ่านยากนะครับชื่อนี้ถ้าเกิดใช้ในทำกิจการหรืองานอ่าเป็นงานเป็นกิจการแนะนำให้เปลี่ยนนะครับคุณนภัสสรนะครับชื่อนี้เรียกยากนะครับมันทำให้การเงินติดขัดนะจ๊ะ คุณกิฟต์กับวันเสาร์เดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันอาทิตย์ไปแล้วนะจ๊ะ วันจันทร์ไปแล้วต่อไปจะเป็นวันอังคารสวัสดีอาจารย์ปีนี้ราศีกรกฎไม่ดีเลยค่ะเศร้า อ่าไปปรับดวงครับราศีกรกฎไปปรับดวงเดี๋ยวดีขึ้นนะครับ อ่า คุณกัญญารัตน์บอกวันจันทร์ เรื่องการเรียนนะครับคุณกัญญารัตน์เรื่องการเรียนนะครับนี่เลยครับ The Tower นั่นหมายความว่าการเรียนคุณอาจจะมีปัญหา ไม่ผ่านงานติดส่งอะไรอย่างเงี้ยเจอปัญหาแน่นอนคุณกัญญารัตน์นะครับ ไพ่ The Tower หมายถึงโอกาสที่จะจะสอบไม่ผ่านหรือติดขัดค่อนข้างเยอะครับ คุณปวิตาบอกวันอังคารเดี๋ยววันอังคารต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมอ่านข้อความนี้ตรงนี้จบนะครับวันอังคารมาต่อเลย นะฮะแล้วก็ทักทายทุกทนทุกท่านนะครับ คุณกุ้งบอกวันพุธเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเป็นยังไงนี่เลยครับ The Devil นะครับมีเกณฑ์โดนหลอกเสียทรัพย์นี่ครับเรื่องเงิน นะครับระมัดระวังเลยเป็นดวงเสียทรัพย์นะครับวันอังคารเรื่องเงินค่ะอาจารย์คุณมณิรัตน์นะครับเรื่องเงินตายเลยครับได้ไพ่ The Death นะฮะได้ไพ่ Death ก็หมายถึงว่าการเงินนี่เงียบครับ ระมัดระวังเรื่องหนี้สินด้วยนะครับ สิบสองเมษายนปีชวดเดือนนี้ดีไหมอ้าวถามกันก็ตอบกันตรงๆครับไม่ดีเลยครับมีปัญหาสุขภาพการเงินโอ้บรมตุ้มนะครับแนะนำครับให้ปรับดวงเสริมดวงกัน คุณบุษราวันอังคารอยากรู้เรื่องเงิน นะครับคุณบุษรานี่ครับเรื่องเงินคุณดวงรับซ้ายจ่ายขวาครับคุณเองคุณได้ไพ่ The Temperance นะครับหมายความว่าคุณจะต้องได้มาและเสียไป วันศุกร์เรื่องอยากได้รถปีนี้จะได้หรือเปล่าคะอ่านึกถึงรถนะครับขอให้ได้นะครับได้ไหมโอกาสได้ค่อนข้างยากนะครับ ยัง แหม มันได้แต่มันได้แบบ ถ้าถ้าจะเอาจริงๆคุณจะได้รถที่แบบว่า อ่าเป็นรถมือสองนะครับเหมือนคุณดูรถอีกยี่ห้อหนึ่งไว้แล้วคุณไปเปลี่ยนเอายี่ห้อหนึ่งนะครับราคามันจะถูกลงต่ำลงนะครับถ้าคุณ ไม่ได้ซีเรียสก็ซื้อได้นะครับแต่โอกาส ที่จะซื้อแต่ตามที่ตัวเองตั้งใจไว้เนี่ยมันน้อยนะครับ วันศุกร์การเงินคุณ เมทินีหรือเปล่าการเงินยังไม่ดีนะครับคุณได้ไพ่ The Judgment ไพ่เวรกรรมช่วงนี้การเงินฝืดเคือง นะฮะความรักพฤศจิพฤหัสเดี๋ยวดูกันนะครับวันจันทร์มาเสงได้บรรจุไหมได้บรรจุไหมครับนี่ครับโอกาสค่อนข้างยากครับ คุณสิริพรถามว่าได้บรรจุไหมยากครับ โหจานอะคืออะไรเอ่ย ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับเป็นไกด์ไลน์ชีวิตก็ต้องปรับชีวิตปรับดวงกันไปความรักพฤหัสราศีสิงห์เดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับพฤหัสโชคลาภนะครับคุณปริญญานี่ครับโชคลาภครับก็บอกว่า ดวงนี้ราศีนี้ยังไม่มีโชคนะครับอ่ะเรามาต่อกันดวงความรักคนที่เกิดวันอังคารนะครับ เหมือนเดิมนะจ๊ะคนโสด คนโสดชาววันอังคาร เรามาดูกันซิว่าวันอังคารเนี่ยคนโสดเขาจะมีคู่บ้างไหมฮะนี่ครับได้ไพ่ ไพ่อะไรเอ่ยไพ่ The Hanged Man ครับและไพ่ได้ไพ่ The Fool นะครับ และคุณก็ได้ไพ่ Judgment นะครับรวมถึงไพ่ Hermit ครับชาววันอังคารท่านเอง ต้องบอกว่าท่านจะเจอคนที่ไม่จริงใจเข้ามาในเดือนมกราคมนี้ครับมีเกณฑ์เจอคนที่เจ้าชู้คนที่เข้ามาเพื่อหวังที่จะมีแค่เซ็กแล้วก็จบมันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเผลอจิตเผลอใจนะครับทุ่มเท กับความรักนะครับครั้งนี้เนี่ยโอกาสที่จะรับประทานแห้วนะครับรับประทานแห้วเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวครับเขาบอกว่าเดือนมกราเดือนนี้คุณแอบจะต้องมาชดใช้เวรชดใช้กรรมในเรื่องของความรักนะครับและสุดท้ายคุณก็จะเสียใจอยู่คนเดียวแบบเงียบๆเหงาๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเดือนนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดชาววันอังคาร จะอยู่เป็นโสดไปก่อนนะครับอย่าเพิ่ง เปิดอกเปิดใจอะไรเร็วนักนะจ๊ะ อันนี้คือดวงความรักนะครับคนวันอังคารนะครับสำหรับคนโสด เป็นดวงความรักประจำเดือนมกราคมนะครับไม่ใช่ดวงรายสัปดาห์นะครับคุณกิ๊ก เรามาดูคนมีคู่กันต่อครับว่าคนมีคู่ วันอังคารเนี่ยแหมมันจะราบรื่นไหมสัปดาห์นี้นะครับ ชาววันอังคารได้ไพ่ Justice นะครับแล้วก็ได้ไพ่ อ่านี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่ไพ่นี้ครับ The Strength นะครับรวมถึงคุณได้ไพ่ Emperor นะครับและคุณได้ไพ่ The World นะครับ ชาววันอังคารความรัก